อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลเด็ดๆนะครับ
สวัสดีค่ะ ขนมครกยกถาดสตอรี่กับอีกหนึ่งไอเดียดีๆที่ช่องเขยเทวดาแฟมิลี่ค่ะ คลิปนี้เราพาทุกคนมาทำขนมครกหน้ากล้วยไข่ ก่อนจะไปดูนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ โอเค ตอนนี้ร้อนแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเทแป้งเลย ครบ สองถึงสาม นาทีแล้วเปิดฝาค่ะ เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้แป้งกรอบเหลืองสวยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจัดหน้ากันค่ะ และวันนี้นะคะ หน้าตาของขนมครกยกถาดของเราก็คือ นี่กล้วยไข่นั่นเองค่ะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ วางเลย เรียบร้อยแล้วนะคะ ไอเดียเก๋ๆไอเดียดีๆมีที่นี่นะคะ ที่ช่องเขยเทวดาแฟมิลี่ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาทำในส่วนของข้าวหอมมะลิปั่นนะคะ เป็นข้าวหอมที่หุงสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะใส่ สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ แล้วก็น้ำเปล่า ห้าร้อย มิลลิลิตรนะคะ น้ำเปล่านะคะ เดี๋ยวอ้อจะค่อยๆทยอยใส่นะคะ ค่อยๆแบ่งใส่นะ แล้วก็ทำการปั่นเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำลงไปอีกนะคะ จนหมดเลยนะคะ ห้าร้อย มิลลิลิตรนะคะ จากนั้นเราก็จะปั่นนะคะ ปั่นจนเป็นเนื้อละเอียด เป็นเนื้อเหมือนน้ำนมเลยนะคะ แล้วก็จะได้เนื้อประมาณนี้นะคะ เป็นเนื้อนมๆนะคะ ละเอียดเลย เท่านี้ก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาทำในส่วนของการผสมแป้งขนมครกยกถาดนะคะ วันนี้เราทำที่สูตร หนึ่งกิโลนะคะ เริ่มต้นกันที่น้ำตาลปี๊บค่ะ สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ใส่ลงไปในชามผสมเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปูนใสค่ะ น้ำปูนใสนะคะ ห้าร้อย มิลลิลิตรนะคะ น้ำปูนใสนะคะ จะต้องแช่ไว้อย่างน้อยหนึ่งคืนนะคะ ถ้าจะให้ดีแช่ไว้สองคืนเลยนะคะ แล้วก็ตักในส่วนของหน้าที่เป็นฝ้ามาใช้นะคะ อันนี้เราใส่ ห้าร้อย มิลลิลิตรนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็คนนะคะ ให้น้ำตาลละลาย ส่วนประกอบตัวต่อมาค่ะ เป็นแป้งนะคะ แป้งข้าวเจ้านะคะ หนึ่งกิโลกรัม แป้งข้าวเจ้า หนึ่งกิโลกรัมลงไปเลย วันนี้เราทำสูตร หนึ่งกิโลนะคะ เหมาะสำหรับคนที่เพิ่งเปิดขายใหม่ๆเนาะ แบบตลาดเล็กๆนะคะ ตลาดชุมชน ตลาดหมู่บ้านอะไรเงี้ย เราเริ่มที่ หนึ่งกิโลกรัมก่อนก็ได้นะคะ ตามด้วยแป้งข้าวเหนียวนะคะ ยี่สิบห้ากรัมค่ะ ใส่ลงไปเลย เบกกิ้งโซดาค่ะ หนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ ผงฟูค่ะ หนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ และก็น้ำข้าวหอมปั่นของเรานะคะ ที่เราปั่นไปแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลย น้ำเปล่านะคะ อีก ห้าร้อยมิลลิลิตรนะคะ เดี๋ยวอ้อจะใส่ ล้างในส่วนของ เครื่องปั่นที่เป็นข้าวหอมปั่นออกไปด้วยเนาะ จะได้แบบ นี่ล้างเครื่องไปด้วย ได้ส่วนผสมที่เหลือด้วยนะคะ แบบนี้นะ โอเค จากนั้นค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ โอเคค่ะ ถ้าสังเกตว่าเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเข้ากันแล้วก็เป็นอันใช้ได้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของแป้งขนมครกค่ะ ต่อไปจะเป็นในส่วนของตัวกะทินะคะ ส่วนประกอบมีดังนี้ค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ กะทินะคะ หนึ่งกิโลค่ะ เกลือค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำเปล่านะคะ หกร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรค่ะ และตัวแป้งนะคะ ที่เราผสมไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ห้าร้อย มิลลิลิตรค่ะ ขออนุญาต เอาที่ติดบีเกอร์ลงไปก่อนนะคะ ถ้วยตวง จากนั้นค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ คุณก็จะได้ในส่วนของตัวกะทิที่ใช้ทำขนมครกยกถาดแล้วค่ะ